ตอนนี้มาบขสแล้วเด้อนี่ มาบขสแล้วมาดูรถจะไปมุกดาหาร เฮ็ดสะอาดบ่ อันน่ะบ่ อันสมมุติไปมุกดาหารนี่ รถตู้มีบ่ยามเช้า บ่ มาถามเบิ่งก่อน
เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้า
มื้อ
6 โมงเช้าฮอด 11 โมงครึ่ง
อ๋อ เดี๋ยว คนคือหลายแท้ <coughs> นี่มาคิวรถเด้อ อันนี้พะนะ อันนี้ก็ไปสกลแม่นบ่ฮอด เดี๋ยว ไปมุกดาหารฮอดจักโมงยามมื้อเช้า
ตี 5 15 ออกกันแหละ
ตี 5 15 ออกจากนี่
ฮอด 10 โมง
ฮอดมุกดาหารน่ะ
10 โมง
10 โมงเช้า
คันสองนี่แหละ ออก 9 โมง
9 โมงมันจะไปฮอดสายซั่นตั๊ว
ฮอดบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง อ๋อ แต่ตี 5 ครึ่งแม่นบ่
ตี 5 15
โอ้ 15 ป๊าด ข่อยต้องออกบ้านตี 4
บ้านไหน มาได้บ้านไหน
อยู่สี่แยกบ้านเหลื่อม
เออ มาได้ตี 3 ครึ่ง
ป๊าดโถ
ตี 4 ก็ได้ดอก รถบ่ติด ให้เพิ่นมาส่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮอดนี่ตี 5 ชั่วโมงหนึ่งก็เหลือเฟือละบ้านเหลื่อม โอ้ย ตี 4 ครึ่งก็ทันบ้านเหลื่อม
สี่แยกบ้านเหลื่อมละไป
เออ ตี 4 ครึ่งก็ทัน แต่ว่าตื่นแต่ตี 4 อาบน้ำปะแป้งแต่งตัว
เออ
เออ ตี 3 ครึ่งก็ได้ตื่นน่ะ
รถตู้แม่นบ่
เออ ตี 5 15 มัน
อันขอเบอร์แหน่ได้บ่ เบอร์โทร เขียนให้นะ เพราะจะไปมื้ออื่นตอนเช้านะ โอ้ย น่าจะมีรถ
มื้ออื่นบ่
เออ
มื้ออื่นมาโลด
อันละ ข้อยอยากได้เบอร์โทรนำ ห่วย เอานี่ไม่ห่วยค่าเจ้าบ่ถ่าข้อยเนาะ จะได้โทรจองไว้บ่ให้มันเต็ม
บ่ต้องจองหรอก มันบ่เต็มหรอก
บ่ จะบอก ปกติมันเต็มบ่
บ่ บ่ บ่
เตี้ย
รอบแรกบ่เต็มหรอก
ฮอด 4 โมงเช้าแน่นอนเนาะ
เออ เป๊ะ ฮอดก่อนนั้น
ขอเบอร์โทรเนี่ยจังใดก็ได้ พอมั่นใจ
กด
ฮะ
เบอร์โทรบ่
เออ เดี๋ยวข้อยอัดคลิปอยู่
อ่ะ โอ้
ข้อยจะไปเอาข่าวพ่อเฒ่าพลขึ้นศาลมื้ออื่น
ฮะ
พ่อเฒ่าพลลาวขึ้นศาลมื้ออื่น
คนใดเนาะ
นายชัยพลวิภานี่
เจ้าที่ไปเป็นกองเชียร์ลาวบ่
เออ <laughs> จะมักลาวบ่
ธรรมดา
เขียนเวลาให้พร้อมมันจะลืมออกกี่โมง
ตี 5 15ได้มามันทันได้เดี๋ยวเจ้าไปบ่ทันข่าวเลยบ่ได้เฮ็ดข่าวนำเขาเลย
ตี 5:15 <laughs> ขอบคุณหลายๆ เจ้าคือหูว่า โอเคขอบคุณหลายๆจ้ะ อันนี้มันต้องผ่านสกลนครเนาะมุกดาหารกักเนาะ
เจ้าต้องไปต่ออีกเนี่ยเจ้าสิไปหาลุงพลน่ะ
บ่
มันบ่ฮอดบ้านเราเด้
ไปมุกดาหาร ไปมุกดาหารก็ยังว่า
ไปมุกเล่าเจ้ากับต่อเขาไป
ไม่ต้องต่อเพิ่นมาขึ้นศาลมื้ออื่น
เพิ่นมาหลับบ่ โอ้เราสิมาขึ้นศาลมื้อใด
มื้ออื่นนี่มุกดาหารวันที่30
ทันบ่แล้วฮอด 10 โมง
หาทัน
เจ้าคือบ่ไปนอนคืนรถ
ฮะ มีรถต่อกลางวันนี่จักโมง
นะตี 5 15กัน
บ่กลางวันที่เขาจะไป
11โมงครึ่งเจ้าทันบ่ล่ะ
สิบ่ทันหรอก
ไปนอนมุ่นจะคืนหนึ่งก็ได้เลย เพราะไปจะเท่ากันนั้นไม่ดอกขึ้นศาลมานั่งถ่ายอยู่ศาล
เนาะ ไป10 โมงเขาก็ยังบ่นี่กันดอก
ยังบ่ทันได้นั่งบัลลังก์หรอก
เบิดมือพุ่นละมื้อนี้
เขานั่งตัวเพิ่นนั่งกันโมง
บ่อันนั้นเฮาไปอยู่หน้าเฮาบ่เกี่ยวกับเพิ่นดอก
เกี่ยวบ่
บ่เกี่ยว
เจ้าไปด่ายูทูบอยู่
ไปถ่ายเอาข้าว โอเคเด้อขอบคุณหลายๆ ข่อยถ่ายเอาเจ้าอย่าว่าข่อยเด้อ <laughs>
ได้
อันนี้เบอร์โทรเจ้ามันบ่พ่อใหญ่
แม่
จ้าขอบคุณหลายๆ ได้แล้วไอ้ พรุ่งนี้รถออก ตี 5:15 ต้องออกจากบ้านประมาณ10 โมง แต่เที่ยววันนี้กลางวันมี11 โมง ไปมุกดาหารมี11 โมง บ่จ้า ใครมาเบิ่งรถจะไปมุกดาหาร โอเคแล้วได้แล้ว อันมาเบิ่งรถจะไปมุกดาหารมื้ออื่น มาเบิ่งรถตู้ว่าเพิ่นออกเวลาเท่าไหร่ ดูเวลาแล้วเด้อ พรุ่งนี้ตอนเช้ารถออกตี 5:15 ไปถึงมุกดาหาร10 โมงเช้า แต่วันนี้กลางวันมี11 โมง มีรอบ11 โมงครึ่ง รถตู้ วิ่งจากอุดร ตี 5:15ไปถึงโน่น ก็ประมาณ อันนี้รถทัวร์ รอสองแถวกลับบ้าน แม่น้อยขึ้นสองแถวกลับบ้าน นี่หน้า บขส. นะคะ อันนั้นเซ็นทรัล เซ็นทรัล เดี๋ยวเห็น เซ็นทรัลโรบินสัน นี่ อันนั้นเซ็นทรัลเห็นไหม โน่นเซ็นทรัล โรบินสัน เซ็นทรัล ศูนย์รวมหม่องเที่ยว มาพอดีรถ แม่น้อยขึ้นสองแถวกลับบ้าน ขึ้นสองแถวกลับบ้านค่ะ โอ้ เอา คือนานแท้รถ ทำไมมันนาน โน่นสองแถวกำลังมา เอา เขาเจ้าจอดอยู่พุ้นบ่สองแถว โอ้ เหรอ <laughs> โอ้ย ร้อน รอรถสองแถวอยู่ กำลังมา ขึ้นสองแถวไปถึงบ้านแม่น้อย 10 บาทค่ะ มาจากบ้านแม่น้อยก็ 10 บาทค่ะ รถก็จอดอยู่บ้าน แต่ขี่มาไม่เป็น กลัวชนเขา แต่ก่อนขับเป็น แต่เดี๋ยวนี้ขับไม่เป็น แก่แล้ว เนี่ย สองแถวมันช้าอย่างนี้แหละ โอเค แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้รถแล้วนะคะ พรุ่งนี้ตี 5:15 ค่ะ